ครับสวัสดีครับผมพุทธสำรันพิทักษ์ครับ ร้านลาบเป็ดอุดรครับ
เมนูแนะนำของทางร้านนี่มีอะไรบ้างคะ
มันมีพวกเป็ดครับมันชื่อร้านแล้วอยู่แล้วของลาบเป็ดลาบเป็ดอุดรแล้วก็มีลาบเป็ดต้มแซ่บเป็ดแล้วก็มี จะพวกปลาครับมีปลา สมุนไพร แล้วก็ ปลาชาววังทีนี้ที่ยังไม่ได้อาหารยังไม่ได้นำก็มีพวกปีกไก่เหล้าแดง ปากเป็ดทอดอะไรเงี้ยครับ ทำนี้คือปลาสมุนไพรครับนี่ทำด้วยปลาทับทิมครับ ปลาสดครับในปลาสมุนไพร ตอนนี้มีเคล็ดลับไม่มีอยู่ที่รสชาติของมันครับมันคือปลามันสดครับเราต้องใช้ของสด แล้วก็มีพวก เครื่องปรุงก็มีพวก ขิงกระชายกระเทียมหอมแล้วก็ใบมะกรูดโหระพาแล้วก็กระชายอะไรพริกแดง
แล้วพวกสมุนไพรพวกนี้มันช่วยในเรื่องของรสชาติยังไงบ้าง
ครับ ครับรสชาตินี้คือเรา ทานรวมกันเนี่ยมันก็ทำให้มันรสชาติกลมกล่อมมันออกเป็นสมุนไพรเลยมันจะช่วยให้ ระบายหลายๆอย่างทางในกระเพาะ
อืม
เป็นยาสมุนไพรด้วยครับ
ครับ
นี่คือต้มแซ่บเป็ดครับแซ่บเป็ดนี่ก็
อะฮะ
ทำให้รสชาติเข้มข้นรสจัดจ้านครับแซ่บเป็ดครับ
ครับรสทำไมถึงเราเอาเนื้อเป็ดมาเป็นวัตถุดิบหลักของการทำต้มแซ่บเนี่ยเพราะปกติไม่ค่อยเห็นต้มแซ่บเป็ดเท่าไร
ครับ ครับ มันก็ ยังไงอ่ะมันเป็นสูตรของทางร้านเลยครับลาบเป็ดอุดรเนี่ย
ทางร้านเลย อา
รสชาติมันออกจัดครับออกจัดนิดหนึ่ง
รสจัดจ้านเลยนะครับ
ครับจัดจ้านครับอร่อยครับ
ครับ อาโอเคครับ
ต่อไปเป็นปีกไก่เหล้าแดงครับ
อือฮึ
ปีกไก่เหล้าแดงนี่ก็ เราก็ ทอดแล้วก็ทำเหล้าแดงไงครับเหล้าแดงก็
แล้วไอ้เหล้าแดงนี่คืออะไรพี่บูธพอ
เหล้าแดงก็คือมันคือผสมซอสมะเขือเทศแล้วก็ ซอสพริกศรีราชาแล้วก็มีบ๊วยมี น้ำมันหอยแม็กกี้แล้วก็ใส่น้ำตาลแล้วก็มีซอสเปรี้ยว
อะฮะ อ๋อไม่ใช่เหล้าใช่ไหมพี่
ไม่ใช่เหล้าคือเราผสมอีกทีหนึ่งก่อนที่เราจะปรุงนี่คือ
อ๋อ อ๋อๆ
ไปตั้งให้มันเดือดแล้วก็คนละเอียดให้มันเข้ากันมันเหนียวใช่ไหมแล้วเราพอทอดไก่สุกแล้วก็มาผัดกับเหล้าเป็นเหล้าแดง
รสชาติออกมาเป็นยังไงครับ
ครับรสชาติมันจะออก หวานเปรี้ยวมันครับ
อะฮะ
กรอบครับรสชาติมันออก
ครับอะต่อพี่พุทธครับ
แล้วก็มีปากเป็ดทอดก็คือธรรมดาทอดธรรมดา
โดนยก
<laughs> ก็มี
พี่พุทธยกสูงนิดนึงพี่มองไม่เห็น
อันนี้ปากเป็ดทอดครับ
อะฮะ
นี่ก็ทอด ก็ ชูรสน้ำปลาโอ้ไม่ใช่ชูรสรสดี
อืม
แม็กกี้
ครับ
ก็แค่นั้นพริกไทยก็ขยำแล้วก็ทอด
อะฮะ
ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ
ครับ
ในลาบเป็ด ก็ เอาเนื้อมาต่างหากไม่ได้เอาเมื่อก่อน เนื้อสดมาจากซีพีอ่ะเนี่ยเนื้อก็บดมาแล้วก็แค่มาผัดแล้วก็ทำเครื่องลาบเครื่องปรุงลาบ มีหอมมีข่ามีพริกมีข้าวคั่ว มันอยู่ที่อาหารของมันสดด้วยครับเด็ดรสชาติ
ครับ
ลาบนี่มันก็ไม่ยุ่งยากอะไร
เชิญชวน
ครับถ้าสนใจอาหารรสเด็ดๆนะครับมาที่ลาบเป็ดอุดรครับ อาหารเราใหม่ทุกจานครับไม่ได้ทำเตรียมเอาไว้ ของสดทุกอย่างครับ ร้านนี่อยู่ตรง ถนนอยุธยาป่าโมกใช่ไหมครับเส้นนี้ใกล้ๆโรงพยาบาลติดกับโรงพยาบาลเลยครับระหว่างตึกแถวเนี่ยมุมนี้แหละครับเบอร์โทร 0860304312 ครับลาบเป็ดอุดรครับ